สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ครับมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนตัวงาน macbook Pro นะผม เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับก็ลูกค้ามาในการในส่วนของตัวหน้าจอนะผมมีแสงรอดนะครับผมอาการนี้ก็คือเป็นอาการในส่วนของตัว backlight นะครับผมมีปัญหานะครับ ก็จะมีอีกอาการหนึ่งก็คือเปิดสุด แล้วหน้าจอดับนะครับผมก็จะเปิดได้แค่สี่สิบห้าองศานะครับผมอันนี้คือจะเป็นอาการยอดฮิตเลยนะครับผมที่ทางร้านค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับ ก็ตอนนี้ช่างหนึ่งก็ได้ทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็กลับมา ใช้งานได้แล้วนะผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมในส่วนของตัวแพรกล้องหน้านะผม ก่อนหน้านี้คือลูกค้าก็ใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับผมนี่ ก็กลับมาใช้งานได้เรียบร้อยปกติเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหานะผมไม่ว่าจะเป็น มีแสงรอดนะผมหรือกล้องหน้ามีปัญหาเนี่ยก็สามารถส่งมาซ่อมได้ผมทางเรายินดีให้บริการนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ